อยหัวกระสุนปืนที่หลงเหลือบนกระจกหน้าต่างและกำแพงบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่ตำบลตะแพนอำเภอศรีบรรพตจังหวัดพัทลุงนอกจากสร้างความเสียหายให้กับตัวบ้านแล้วยังสร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวหนูอินอีกด้วยเมื่อหัวหน้าครอบครัวถูกยิงเสียชีวิต เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกวันที่ 17 พฤษภาคม 2559 คนร้ายใช้ปืนลูกซองยิงนายรักชาติหนูอินรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลตะแพนขณะลงจากรถยนต์หน้าบ้านพักกระสุนเข้าที่ใบหน้าหนึ่งนัดเขาสิ้นใจในทันที
จากการตรวจสถานที่เกิดเหตุและบาดแผลของที่ศพของผู้ตายนะครับ ก็พบว่ากระสุนปืนเป็นกระสุนปืนลูกซองนะครับ เป็นกระสุนปืนลูกซองถูกที่บริเวณใบหน้าของผู้ตายจำนวน1เม็ดนะครับ ส่วน กระสุนซึ่งลูกซองนี้จะประกอบด้วยหลายเม็ดนะครับ ก็เป็นกระสุนลูกเขาเรียกว่า ลูกปลายนะครับนอกนั้นก็ไปติดอยู่ กระจกและก็เสาปูนฝากำแพงบ้าน จากการตรวจสถานที่เกิดเหตุเชื่อว่าคนร้ายน่าจะซุ่มอยู่บริเวณข้างถนนทางทิศใต้ที่เกิดเหตุซึ่งมีต้นกล้วยซึ่งปลูกไว้เป็นบริเวณ ป่าสวนกล้วยนะครับปลูกไว้จำนวนหลายต้นและก็มีต้นมะม่วงอะไรซึ่งเป็นสถานที่พอจะกำบังได้
ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุคาดวิกระสุนมาจากสวนกล้วยฝั่งตรงข้ามบ้านผู้ตายซึ่งห่างไปไม่เกิน10 เมตร ตรวจสอบอย่างละเอียดไม่พบปลอกกระสุนปืนพบเพียงเปลือกหมากฝรั่งที่ตกอยู่ตำรวจคาดของคนร้ายจึงส่งตรวจหาลายนิ้วมือแฝง
เชื่อว่าคนร้ายอาจจะมานั่งรออยู่ รอผู้ตายกลับจากธุระนอกบ้านนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าคนร้ายอาจจะเป็นคนที่สูบบุหรี่ นะครับ ถ้าไม่สูบบุหรี่ก็ต้องอะไรมารับประทานหรือเคี้ยวเพื่อ ดับกระหายการสูบอยากสูบบุหรี่ตรงนั้นก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่า จากตรวจพิสูจน์ดูตรงนั้นแล้วสิ่งของที่พบในที่เกิดเหตุเป็นสิ่งของใหม่ นะครับ ซึ่งเพิ่งจะพบใหม่ๆและก็มีรอยเท้า เชื่อว่าเป็นของคนร้ายมันรออยู่ก่อนเกิดเหตุครับ
สอบปากคำคนใกล้ชิดผู้ตายเป็นคนพูดจาโผงผางตรงไปตรงมาบ่อยครั้งมักเกิดปัญหาผิดใจกับคู่สนทนาจึงทำให้ปัญหาความขัดแย้งส่วนตัวถูกให้น้ำหนักมากที่สุด และสอดคล้องกับข้อมูลของพยานระบุว่าเดือนมีนาคมที่ผ่านมาผู้ตายมีปากเสียงรุนแรงกับคู่อริจนถึงขั้นขู่ฆ่า
ก็ดี แต่ว่านั่นที่พูดเรื่องนี้การพูดจา คือไม่ พูดไม่ค่อยคิด พูดจาผมปาก ผมเป็นคนตรงไปตรงมา
แล้วการพูดของเขาที่บอกว่าพูดจาโผงผางนี่มันถึงขั้นไปกระทบจิตใจคนอื่นได้เลยไหมคะ
ได้เลย ผมมีปัญหาบ้าง
อ๋อ
ผู้ตายเป็นคนมีนิสัยพูดตรงไปตรงมา
ค่ะ
โผงผางนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งการพูดจาอาจจะทำให้
อืม
คนที่เขาไม่พอใจเขามีความโกรธแค้นเป็นการส่วนตัวได้นะครับ
แม้วันนี้จะยังไม่สามารถจับผู้กระทำผิดได้ แต่ข้อมูลของตำรวจพบว่าในพื้นที่ภูธรศรีบรรพตมีคนที่ขออนุญาตใช้ปืนลูกซองยาวอยู่เพียงไม่กี่รายทำให้ตีกรอบผู้ต้องสงสัยได้แคบลงเหลือเพียงผลลายนิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุที่ส่งตรวจยังเป็นหลักฐานสำคัญที่ตำรวจรอยืนยันตัวบุคคล วาทินี นนทิจันทร์ข่าวจริงสปริงนิวส์รายงาน
ช่วงนี้เราไปพัก